เรียบร้อยครับผม ตัวช่วยครับ ตัวช่วย เจ้า 103 มาแล่นซอยน้องใหม่ครับผม ปลายทางโชคยืนยงครับผม เจอกันครับผม หัวมันก็ประมาณนี้ครับผม ของบ่าวเซียมรถคีบ M5000 ครับผม นี่ครับ เที่ยวก่อนเอาไป 29% ครับ รอติดตามเที่ยวนี้ครับผม ปลายทางเมืองโคราชครับ เตรียมแล้วครับ สองคันครับผม เอาพอดีๆ ครับผม แจ๋ว บรรยากาศคือฟ้าคือฝนครับ ประมาณกับประมาณนี้แหละครับผม ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาชมทุกคลิปครับผม